โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมไม่รู้ทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะมีงบหลักสิบก็วันนี้พาทุกคนเข้ามาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็ก่อนอื่นนะที่เราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนโอเคทางด้านบนนะผมจะเป็น user ครับผมบรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยครับผม พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้คือเติมเงินครบสองเก้าจะได้เครดิตคูณสองนะผมสมมติเราเติมสามร้อยเราก็ได้หกร้อยนะผมเราเติม ห้าร้อยเราก็ได้หนึ่งพันเลยนะผมตามนั้นนะครับทุกคนก็ ไอ ดี ก็จะมีตามนี้เลยผมไม่ว่าจะเป็นหัวค้างคาวนะผม ไอ ดีหมวก F นะผม ไอ ดีโคตรรวยนะครับ ไอ ดีปืนอัพนะครับผม ไอ ดีหมัดเทพนะครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็นะผมสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ผมก็จะเป็นการเติมแบบซองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปตรงนี้นะผมแล้วก็เอาลิงก์ซองขวัญมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็นะผมสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ผมก็จะเป็นการเติมนี้นะทุกคนก็ใครอยากได้โค้ดนะเดี๋ยวเอามาใส่โค้ด พร้อมกับพี่ได้เลยนะทุกคน ดี ไอ ดี นะผมหนึ่งห้าเก้าห้านะทุกคน กดตรวจสอบไปครับ ทุกคนพี่ได้หนึ่งร้อยนะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนะเฮ้ย เอาเรื่องครับทุกคน ก็เดี๋ยวนี้พี่มาเป็น ไอ ดี หมวก F ละกันนะทุกคน นี่ฮะ โอเคทุกคนพี่ก็ได้มาแล้วผมสำหรับ ไอ ดี หมวก F นะทุกคนก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่เชื่อมเฟซนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมว่ามันจะตึงขนาดไหนนะทุกคนไปดูนะครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็จะเป็น ไอ ดี หมวก F นะครับผมแล้วก็ เสื้อนะผมเป็นเสื้ออ่า อันนี้นะทุกคนแล้วก็เกงเป็นเกง ยากุซ่านะครับทุกคน โคตรตึงนะทุกคน แล้วก็มีหมัดไฟด้วยนะทุกคน แล้วก็มีฟาร์มาสนะครับผม อัพเลเวลเจ็ดนะทุกคน โคตรตึงนะทุกคน สำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ดีแบบนี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนก็ลองไปสุ่มกันดูนะทุกคนแล้วมีท่านี้ด้วยทุกคน โคตรตึงนะทุกคน โอเคครับผมก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งด้วย โอเคผมก็ก็มีแค่นี้ครับผม